เก้าโมงแปด เก้าโมงเก้า เดี๋ยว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 
เอาว่าก่อนจะค่อยเข้าบ้าน มาก่อนมันมีคำมาของเราแต่เราว่าก่อน
กิจการรุ่งเรืองนะครับ รับรถเบาอาหารสัตว์มา ใช้ในธุรกิจฟาร์มหมูนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะรับจ้างได้ด้วยนะครับก็ทำเงินทำทองเข้าสู่ธุรกิจ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เตรียม รับรถเข้ากัน
ชัยโยสามเทีย
ชัยโยเราสามเทีย
ใช้เสียงดีชัยโยสามเทีย
ใช่โย ใช่โย ใช่โย
ตรงบ่ได้มันบ่ บ่ออกหน่อยนะพอดีว่าพอดีเลยป่ะ พอดี
หน้ารถ
มันงาม
ไปขอเกิดที่ คันรถเปล่ามันเท่าไหร่เหรอ สิบล้อ รถเปล่าเอ่อมีหัวกับ กับกระบะเอ่อคัสซีอ่ะ
ชัสซี ประมาณหกตันครับ ยังไม่มีตัวถังนะ
เออยังไม่มีตัวถัง
ครับอันนี้ตัวถังอีกประมาณสี่ตันสี่ตันเศษ
อันนี้ย้ำนะ
ในนาม Isuzu King ยนต์ครับผมเซลนัทแล้วก็เซลแคทนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจเราในการได้ให้ทำรถ
ครับ
สิบล้อเบาอาหารสัตว์ให้เนาะเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ รถขับขี่ในทุกเส้นทางอย่างปลอดภัยนะครับครับขอบพระคุณมากๆที่ไว้วางใจครับผม ขอบคุณครับ พี ที โอ เป็นปุ่มอยู่ตรงนั้นครับใกล้ๆที่เสียบชาร์จโทรศัพท์กดเลย อ่า พี ที โอ ทำงานละค่อยๆปล่อยคลัตช์ คือคือกดแล้วพักไว้สักประมาณสักสามวินาทีก็ได้พี่แล้วค่อยๆปล่อยคลัตช์เนาะให้ให้เกียร์มันขบกันแบบเรียบร้อยดีก่อน แล้วเราปล่อยอ่าเฟืองมันขบกัน เฮ้ย พี ที โอ ทำงานแล้ว มันจะอยู่ฝั่งนู้นครับ มันจะเห็นเพลาเพลา พี ที โอ มันหมุน เป็นเตรียมเตรียมอัดน้ำมันเข้าปั๊มไฮดรอลิก จ่ายไฮดรอลิกมาให้พวกสกรูอะไรพวกนี้ทำงานนะ นะฮะ สวิตช์ตัวนี้คือไฟส่องสว่างเฉยๆไฟใช่ครับ
แม่นแต่ว่าไฟน่ะไฟตัวเนี้ย
ถ้าตอนกลางวันไม่ต้องไม่ต้องเปิด ระบบพร้อมทำงานแล้วตัวเนี้ย ยกได้เลย
มีไฟนั่น
เนาะ
ห้องตีตีตีไปได้ครับ
เออ แล้วมันจะมีไฟไซเรนแล้วก็มี มีเสียงด้วยคือระบบทำงานอยู่อันนี้จะเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาก็จะเหวี่ยง เนาะเอาเอาขึ้น ถ้าถ้าเรากดถ้าเรากดแรงมันก็ขึ้นไวถ้าค่อยๆกดมันก็ขึ้นแบบซอฟๆอย่างเงี้ย เนาะ แล้วเวลาฟีดอาหารออกก็คือเขาให้ให้เกลียวท่อนอกทำงานก่อน
ครับ
ก็คือตัวนี้
ครับ
นะครับ อันนี้เกลียวเกลียวตัวนี้ กับเกลียวตัวบนจะทำงานแต่อาหารยังไม่ออก
ครับ
step ที่สองคือเปิดเกลียวดึงอาหาร ดึงอาหารคือตัวนี้
ครับ
มันจะดึงอาหารจากท่อล่าง อาหารก็ยังไม่ออก มันก็ต้องมาเปิดวาล์วตัวนี้ก่อน นะครับแล้วก็เวลาจ่ายอาหารก็เปิดทีละห้องนะพี่
ครับ
อ่าจะเอาอาหารจากห้องนี้ก็เปิดเปิดตัวนี้ เนาะ
ครับ
ทีนี้ ข้างในมันก็จะเปิดแล้วอาหารก็จะลงไปในเกลียวแล้ว
ครับ
เกลียวมันก็จะกวาดอาหาร ออกปลายท่อแล้ว
ครับ
นะครับ อ่ะ ปิดก็ ปิดเอง
ปล่อยให้มันดีดเลย
อ่าครับ ระวังมันตีมือเราด้วย นะ โอเค อ่ะเออเวลาปิด เวลาปิดเราก็ต้องปิด
ปิดตัวกลางก่อนครับ
ตัวล่างก่อน เพื่อที่จะหยุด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 การดึงอาหาร ตัวนี้มันก็ปล่อยเรื่อยๆจนมันหมดท่อเนาะ
ครับ
นะครับเราก็ปิดตัวนี้ อ่าเสร็จแล้วก็เลื่อนท่อเลื่อนท่อเก็บ โดยเวลาเวลาเก็บก็คือให้ตำแหน่งมันตรงกันเหลืองกับเหลือง อีกนิดนึงโอเค นะเอาลง พอลงสุดมันจะไปแตะตัวเซ็นเซอร์ สัญญาณไซเรนก็จะหยุด เราก็ออกรถได้แล้วไม่ต้องกลัวมันไปเกี่ยวไซโลล้มละ อ่าสุดเรียบร้อยเห็นไหมฮะเสียงหาย ไซเรนไซเรนในรถก็หาย มันจะมีทั้งเสียงทั้งไซเรนเลยนะในห้องในห้องเก๋งอ่ะครับ
ถ้าถ้าบ่บ่กดนี่รถรถก็
อันนี้ก็จบ
ว่าเห็นรุ่นเก่าจะเป็น ดึงด้านข้าง แล้วเขาจะเอาซินมาล็อก ไว้
เออใช่พี่เคยเจอพี่เคยเห็นอยู่
นะนี่อันนี้มันบ่ตกเนาะมันเกาะไว้อยู่
ไม่ตกมันมีมันมีเหล็กข้างในเอาไว้เกี่ยว